สวัสดีค่ะ สวัสดี แฟนเพจซูซูกิทุกรุ่นโปรแรงสุดๆนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ เราจะมาตรวจรถนะคะ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ มาไลฟ์ตอนเช้ามีคนตื่นกันหรือเปล่าคะ วันนี้เป็นเวรโชว์รูมนะคะ ใครที่สนใจรถก็มาติดต่อได้นะคะ ที่ซูซูกิพระรามสองก็มีรถให้ทดลองขับเช่นเคยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะติดตั้ง ฟิล์มนะคะ
นี่เนี่ยอยู่ตรงนี้เสียงมาทางนี้นี่แล้วกดดูเสียงเนี่ยกดดูเสียง กดแล้วดูเสียง
Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะคะ ตอนนี้เป็นที่กำลังมาแรงมากเลย ลูกค้าต้องการหลายท่านมากๆนะคะ คันนี้ก็ สั่งจองไว้นานแล้วนะคะ พอรถมาก็ได้คิวเลย แต่ก็ต้องดูก่อนนะคะว่าลูกค้าพร้อมรับไหม คันนี้นะคะลูกค้าก็จะมา ดูรถแล้วก็ตรวจรถวันที่ยี่สิบเอ็ดรับวันที่ยี่สิบสี่นะคะ เช้ามานี่ก็ต้องรีบมาตรวจรถลูกค้าเลยค่ะ ว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไหม แล้วก็ พร้อมที่จะติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆไหมนะคะ เสียงแหบมากเลยวันนี้ โอ้ยคุณแม่ สวัสดีนะคะ สวัสดี สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาดูนะคะ เพจซูซูกิทุกรุ่นโปรแรงสุดๆนะคะ วันนี้เรามาพบกับตัว Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะคะ สีขาวคันนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะติดตั้งฟิล์มนะคะ แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ หรือถ้าใครอยากดูเป็นรุ่นอื่นนะคะ ก็ติดต่อได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Suzuki Ertiga นะคะ สีแดงแล้วก็สีเทานะคะ ตัวนี้น่าจะมีลูกค้าแล้วค่ะ เพราะว่าติดฟิล์มแล้วเนาะ ใครอยากดูรถรุ่นไหนสีอะไรลองทักเข้ามาได้นะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นสีเทาค่ะ สีเทา แต่ว่าน่ามีเจ้าของแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ รถมาลงแล้วก็จะไม่ว่างค่ะ มีเจ้าของกันหมดค่ะ ก็คันที่ว่างเนี่ยก็จะมีตัวนี้เลย Suzuki Ciaz นี่นะคะ Suzuki Ciaz ตัวนี้นะคะก็คือใช้เงินออกรถ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ แถมฟรีชุดแต่งรอบคัน ผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าที่รายได้สองเท่าของค่างวดนะคะ อายุงานหนึ่งปี มีประวัติการผ่อนก็สามารถซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำได้เลยนะคะ เพียงทักเข้ามาเดี๋ยวโบวี่จะ จัดแคมเปญพิเศษให้แล้วก็ส่งไฟแนนซ์ให้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ เครื่องสี่สูบ สิบหก วาล์ว เก้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะ แรงม้าเยอะมากๆ แล้วก็ข้างในเนี่ยกว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นไปที่เวรแล้วนะคะ วันนี้นั่งเวรค่ะ อยู่หน้าร้าน อยู่หน้าร้านเฝ้า เฝ้าร้านนะคะ เดี๋ยวขอตัวถ่ายรูปให้ลูกค้าแป๊บหนึ่ง ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปที่ หน้าเคาน์เตอร์นะคะ เดี๋ยวไหนๆก็ผ่านมาแล้ว เดี๋ยวพาชมคันนี้ก่อน คันนี้เป็น Swift จี แอล Max นะคะ แล้วก็ใส่ล้อแม็กนะคะ ขอบสิบห้า อันนี้น่าจะรอลูกค้ามารับรถนะคะ อันนี้สีบอลเงินค่ะ สีบอลเงิน สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ของเราก็มีศูนย์บริการนะคะ ต้อนรับลูกค้าอยู่นะคะ เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ของเราจะมีรับประกัน สามปีเสร็จโล ฟรีค่าแรงเช็คระยะสี่ระยะ ส่วนลดอะไหล่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน สามปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อ่า เรามีโบรชัวร์นะคะ ให้ลูกค้าทุกรุ่น ถ้าเกิดใครที่อยากได้รับข้อมูลก็ติดต่อมาได้นะคะ อ่า ตัวนี้นะคะเป็น Swift จี แอล Sport นะคะ ก็คือแต่งแบบว่าใส่ชุดแต่งสปอร์ต อ่า ล้อพ่นดำนะคะ ไม่มีไม้เราก็ถ่าย ไม่ วันนี้ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา
ดีค่ะ
ดูค่ะ
นี่จะไปกินข้าวยังไม่ยัง
เนี่ย
จะไปก่อน
ไปก่อนก็ได้ กินที่ไหน
ตกลงได้
น่าจะกินปั๊ม ไม่ได้เอา
อะไรแล้วบอกแล้วเมื่อกี้วิ่งไปก็จะเอา
ไปดูแล้วมันไม่ มันเหมือนไม่เผ็ดอ่ะ พี่กินเผ็ด
เออแต่ นั่นเครื่องคิดเลขอยู่
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาไลฟ์แค่นี้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวรอบต่อไปก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์อีกทีหนึ่ง ขอตัวไป ทำเอกสารก่อนนะคะ